สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาอัปเดต มาเบิ่งผักเด้อจ้ะ ว่ากล้าต้นผัก เบี้ยต้นผักเนี่ยใหญ่ไปถึงใดแล้วอยู่ในบ้าน อันนี้คือมะระขี้นกเด้อจ้ะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งดู เอาไม้อันมาค้ำไว้ให้น่ะ เฮ็ดให้มันพันเครือขึ้นซะ มันสิพันกันเนาะต้นมัน เบิ่ง ยอดมัน อันนี้มะระขี้นก มีทั้งหน่วยสีขาวกับหน่วยสีเขียวเด้อจ้ะนี่ ก็จะได้ปลูกลงกระถางด้านนอกได้แล้ว ส่วนอันนี้มะระจีน มะระจีนบ่ค่อยงามดอก แล้วก็ปลูกบ่หลายปีนี้ เพราะว่าอันเก่าอยู่ในช่องฟรีซยังเหลือหลายอยู่ อันใกล้ๆมะระจีนนี่ก็แฟงเด้อจ้ะ แฟงนี่ก็บ่ค่อยงาม ตอนนั้นมันตั้งอยู่ด้านหน้า ทางระเบียงหน้าบ้าน ย้ายมาไว้ทางนี้ กำลังสิดีขึ้น อันนี้กะเพราเด้อจ้ะ ที่ว่าแยกบ่เบิดอะ กะเพราเดี๋ยวย้ายไปไว้ข้างนอกก่อนสิแยก แต่ว่าก็เหลือเต็มเลยหนาแน่นเอียดอยู่ อันนั้นคือบักกอกป่าเด้อจ้ะ บักกอกป่านี่ใหญ่อยู่ ถ้าย้ายไปไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันสิแตกยอดแตกใบละ อันนี้คือต้นแมงลักนะจ้ะ แมงลักกะถี่ๆ บ่ได้แยกออก ถ้าแยกออกอะมันก็จะใหญ่เร็วอยู่เนาะ มันเบียดกันอยู่ในกระถางเนาะพุ่นน่ะ แมงลัก อันนี้บักพริก พริกจินดา ต้นบักพริกก็ยาวๆแล้ว อยากออกไปข้างนอกเต็มที่แล้วเนาะ ข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้กะเพราเด้อจ้า อันนี้กะเพราขาว กะเพราที่ว่าอยู่ตามทุ่งนาบ้านเฮานั่นน่ะ เก็บเม็ดมาจากสวนนั่นล่ะนี่ พันธุ์นี่หอมหอม กะเพรานี่ก็ใหญ่ช้าเด้อ อันนี้ขนาดแยกปลูกเด้อนี่ อันแยกปลูกนี่มันก็จะใหญ่เร็วกว่าที่อันติดกันอยู่ กะเพรานี่เป็นอีหยังที่ว่าใหญ่ช้ากว่าเขาเวลาปลูก แต่ว่าจักหน่อยถ้ามันได้ใหญ่เด้อออกไปข้างนอกมันก็จะใหญ่เร็วอยู่ มันก็จะงาม เบิ่งพวกนาง อันไกลๆพุ่นบักเขือ บักเขือเปราะ อันนี้ก็พริก เบิ่งต้นพริกจ้ะ สูงสูง อันนี้บักเขือคืน บักเขือคืนที่มีหนามน่ะ แต่ว่าหน่วยกรอบๆน่ะ บักเขือคืนกรอบ นี่ก็บักเขือ จักบักเขืออีหยังต่ออีหยัง แต่ว่าเขียนชื่อไว้อยู่จ้ะ ตอนนี้บ่รู้ดอก เพราะว่ามันอยู่ข้างกล่อง วางปนกันก่อน หลายอย่าง อันนี้ก็พริกจ้ะ พริกชี้ฟ้าจินดา อันก็ต้นสูงสูงขนาดเด็ดยอดแล้วเด้นี่ มันอยู่ในบ้านโดนเนาะ ปีนี้อากาศมันหนาวโดน ปกตินี่จะได้ย้ายพริกลงกระถางไว้ในเรือนกระจกเลยเด้นี่ ปีนี้ช้าเหลือเกินเนี่ย พริกสิทันเป็นหน่วยสุกบ่ยังวะ อันนี้ก็พริก พริกกับบักเขือปนกัน พริกกับมะเขือ อันนี้ก็พริกเด้อจ้ะ ต้นบักพริกแข็งแรงแข็งแรงซะพุ้นน่ะ พากันอยากออกไปสู่โลกภายนอกเต็มที่แล้ว กล้าผักข่อย เบิ่งดู ต้นบักอย่างงาม มีแต่พริกชี้ฟ้าจินดาทั้งนั้นเด้นี่ แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงนำ พริกกะเหรี่ยงปน อันนี้ก็บักเขือจ้ะ เพาะหลายๆ จั่งสิปลูกใส่เบิดเนาะข่อยเนาะ เวลาเพาะนี่ตะกะเด้เนาะ เอ้ย อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย ทุกปี เพาะแล้วหลายๆ อันข้างใต้น่ะเพาะทีหลังเขา อันนั้นเป็นบักเขือกรอบ บักเขือกรอบที่ว่าหน่วยเขียวๆน่ะ เพาะทีหลัง ก็เลยบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก อันนี้ก็แมงลัก อันนี้ มันเพาะเร็วโพดมันเลยยาวเลยเพาะใหม่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นแตงอินคาว่าซั่นเดะ ลองเพาะปีแรกเพื่อนบ้านคนจีนให้เม็ดมา แล้วว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นเด้ ก็เลยลองเบิ่งอยู่เนี่ยแตงอินคาจักรสชาติเป็นจั่งใดบุ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าจ้ะ ดูบักเขือด้านหน้าบ่ค่อยงาม แดดเผาเด้นี่ ถ้าร้อนคักแล้วมันเป็นจั่งซี้แหละ มันอยู่ในบ้านโดนเนาะ มันบ่คุ้นเคยแสงแดด นี่บักเขือกรอบสีม่วงเด้นี่ บักเขือกรอบสีม่วงเนี่ย เบิ่งอันต้นมันก็รู้มันจะออกสีม่วงๆ อันใต้นั่นก็พริก อันนี้ฟักทอง ฝั่งนี้มันแดดดีอยู่ ฟักทอง อันนี้พันธุ์สีเมือง อันนี้ก็ฟักทอง อันนี้พันธุ์ข้าวตอก เบิ่งพุ่นน่ะ มันสูงอะเด้ ให้เบิ่ง สูงแล้ว พร้อมที่จะปลูกแล้ว รออากาศนี่ล่ะ เพาะหลายหลายจักสิไปปลูกไสเบิดเด้อข้อยก็ได้ นะ ปักฟักทองข้อย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปต่อไปเดี๋ยวถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า